ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม 2568 ค่ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้ อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบนะคะ หรือว่าจะเป็นชาวสองก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกับกวางก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้เนาะไพ่ใบแรกค่ะเป็นไพ่ The Star ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมก็ได้ค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คลัคนาราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ใบต่อมาค่ะ เป็นไพ่ Queen of Wands ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะธาตุไฟก็มีราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูค่ะ ก็ดูวันที่แล้วก็ลัคนาราศีได้ด้านล่างนะคะ หรือไม่ค่ะไพ่ใบนี้อาจจะมาบ่งบอกค่ะ ว่าในช่วงเวลานี้ค่ะ คุณโฟกัสอยู่กับตัวเองนะคะโฟกัสอยู่กับการงานนะคะ อยากอยู่คนเดียว ไม่อยากที่จะสุงสิงวุ่นวายอะไรกับคนอื่นนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนมีคู่ก็ได้นะ คนมีคู่มีแฟนเนี่ยเราก็ไม่ค่อยที่อยากจะสุงสิงกับคนรักสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยอยากคุยอยากที่จะปลีกตัวนะคะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่8ถ้วยนะคะ แล้วก็10ไม้นะคะ บางความรักความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้วก็ได้นะคะจบลงไปเพราะอะไร เพราะว่าคุณรู้สึกเหนื่อยค่ะ นะ รู้สึกท้อแท้กับความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์นี้มันแบบไม่ก้าวหน้าเลยนะคะ หรือเราอยากที่จะพูดคุยอะไรสักอย่างหนึ่งกับเขาเนี่ยค่ะ แต่เราพูดกับเขาไม่ได้ เขาไม่รับฟังนะคะ หรือว่ารับฟังแล้วก็เหมือนแบบไม่รู้ไม่ชี้ไม่อินกับเราสักเท่าไหร่เนี่ย มันก็มีความท้อแท้ใจรู้สึกเหนื่อยใจนะคะนะ หรือมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ เหมือนเราพยายามเข้าหาเขามากๆเนอะแต่ว่าตัวเขาอ่ะมีอะไรสักอย่างอ่ะกั้นเอาไว้บล็อกเราไว้ทำให้เราอ่ะเข้าไม่ถึงเขานะคะ มีคู่ก็เหมือนไม่มีมันรู้สึกแบบแบกรับอะไรหลายๆอย่างอยู่ในตอนนี้นะคะหรือไพ่10ไม้กับไพ่ Queen of Wands เนี่ยค่ะอาจจะ บอกว่าช่วงนี้ค่ะคนโสดเนอะ ยุ่งอยู่กับเรื่องงานมากๆเลยอ่ะไม่มีเวลาที่จะไปหาคู่เลยค่ะไม่มีเวลาใส่ใจในเรื่องของความรักเลยค่ะ อาจจะเป็นทำนองนี้ก็เป็นไปได้ค่ะต่อมาค่ะเป็นไพ่2เหรียญนะคะ2เหรียญเนี่ยอาจจะบ่งบอกว่า ใครที่ยังคงรอความรักเก่าเนอะก็มีโอกาสที่จะ return นะ ใครที่ยังรอใครที่ไม่รอแล้วก็อาจจะต้อง move on ไปเลยนะคะแต่ว่าถ้าใครยังรอเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหวนคืนกลับมานะคะเพราะไพ่2เหรียญเนี่ยมันคือการหวนคืนกลับมาแบบ return นะคะหรือไพ่ใบนี้ค่ะอาจจะมาบ่งบอกสถานการณ์ในตอนนี้ค่ะว่าความสัมพันธ์ของคุณ มักจะเป็นในรูปแบบที่เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวไม่บล็อกเดี๋ยวหายไปเดี๋ยวกลับมามันเป็นทำนองนี้นะคะนะแล้วก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ มาดูกันต่อค่ะมีเรื่องราวอะไรอีกบ้างนะคะมีไพ่สองดาบอาจจะมีการบล็อกกันไปด้วยนะไปไปมามาก็คือมีการบล็อกกันไปด้วยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีการคิดถึงกัน บล็อกกันไปนะคะโมโหโทโสกันไปแยกกันไปแต่ก็มีการคิดถึงกันนะคะหรือถ้าไม่ได้บล็อกนะคะไพ่สองดาบเนี่ยหมายถึงการมาส่องค่ะ เขาอาจจะยังมาส่องคุณอยู่หรือว่าคุณอาจจะยังไปส่องเขาอยู่นะคะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยว Wheel of Fortune นะคะ ตามด้วย8ดาบนะคะแล้วก็9ดาบ8ดาบ9ดาบเลยนะคะ เหมือน หลายๆคนเนี่ยค่ะรู้สึกเครียดนะคะในความรักความสัมพันธ์นี้นะคะหรือว่าเครียดหลายๆอย่างเลยแหละไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวนะคะแล้วพอมันเครียดเยอะๆเราก็ปิด เนาะปิดประตูหัวใจหรือว่าปิดตายปิดตัวเองไปเลยนะคะไม่อยากที่จะพูดคุยกับใครไม่อยากที่จะสุงสิงอะไรกับใครมากนักแล้วก็มีกำแพง นะคะ กำแพงในที่นี้มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนโสดอย่างเดียวเนาะที่จะมีกำแพงคนมีคู่ก็สามารถมีกำแพงได้เหมือนกันนะคะเหมือน เราอาจจะรู้สึกว่า ไม่อยากคุยอ่ะเขาถามอะไรเราว่าเธอไปไหนทำอะไรตอนนี้เธอรู้สึกยังไงบ้างเราอาจจะรู้สึกรำคาญในการที่เขามาถามจี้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 แบบนี้นะคะรู้สึกรำคาญแล้วก็รู้สึกเครียดด้วย <laughs> มันอาจจะเป็นทำนองนี้นะคะนะหรือบางความสัมพันธ์มันอาจจะมาในลักษณะนี้ก็ได้นะคะคือคุณที่คุณเครียดอะที่คุณรู้สึกหนักใจและเหนื่อยใจกับความสัมพันธ์เนี่ยคุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่มีความก้าวหน้าเลย นะคะอยู่ยังไงอยู่แบบนั้นนะคะ คุณอยากจะรู้เกี่ยวกับตัวเขาเนาะอยากจะรู้ว่าโลกของเขาเป็นยังไงเพื่อนของเขาเป็นยังไง family ของเขาเป็นยังไง แต่แบบบางคนเนี่ยคบกันมาปีนึงละ2ปีก็ละ ยังไม่เคยจะบอกเรื่องราวเหล่านั้นให้เราฟังเลยนะคะจนเรารู้สึกว่าเราเป็นคนอื่นอ่ะ มันก็เป็นแบบนี้ก็เป็นไม่ได้นะคะ เหมือนแบบประมาณว่าไปต่อก็ไปไม่ไหวถอยหลังก็ถอยหลังไม่ได้แล้วนะคะก็ไม่อยากที่จะ แยกย้ายหรือว่าไม่อยากที่จะเสียเวลาก็ยังคงให้โอกาสเขาอยู่แบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะอ่ะใครที่มีประมาณนี้ นะมีเรื่องราวประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนาะนะถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีสถานการณ์แบบนี้นะคะไม่ต้องซีเรียสเนาะก็สามารถไปดูหัวข้ออื่นๆได้นะคะเพราะว่าสถานการณ์อ่ะมันมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นสถานการณ์กวางแค่หยิบยกตัวอย่างมาเท่านั้นนะคะเอามาดูกันต่อค่ะให้ไพ่บอกนะคะว่า เรื่องราวครึ่งเดือนหลังเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเติมนอกจากเมื่อกี้อีกนะคะจะเป็นยังไงจะชัดเจนขึ้นไหมนะคะความคิดของเขาเป็นอย่างไรนะคะหรือว่าให้ไพ่แนะนำว่าทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นมานะคะ มาค่ะใบแรกนะไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่ Temperance เนี่ยมันเป็นไพ่ของการหาสมดุล การปรับเปลี่ยนการปรับตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ ใครที่ยังคงรู้สึกว่าตัวเองยังปรับ เข้าหาเขาไหวนะคะก็ไปต่อแต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอ๊ยปรับมานานแล้วอะ ปรับมา3ปี4ปีแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอันเนี้ยเราก็ต้องรู้ limit เนอะว่าถ้ามันปรับมานานขนาดนี้เราไม่ดีขึ้นเราก็อาจจะต้อง walk away นะคะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ คบเท่าที่ไหวไปได้เท่าที่ไหวนะไม่ต้องบังคับตัวเองอะไรขนาดนั้นนะคะต่อมาค่ะมีไพ่เด็กถือไม้ค่ะ มาดูกันต่อนะคะแล้วก็ lover ค่ะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยนะคะบางทีเราต้องหากิจกรรมอะไรใหม่ๆเพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะอาจจะเป็นกิจกรรมที่คุณเคยทำเมื่อตอนที่จีบกันใหม่ๆก็ได้ นะอาจจะเป็นทานข้าวเปลี่ยนบรรยากาศไปนอนเปลี่ยนบรรยากาศที่อื่นที่พักอื่นๆก็ได้นะคะหรืออะไรก็ได้แล้วแต่กิจกรรมที่คุณรู้สึกว่ามันบันเทิงใจนะคะเอามาทำร่วมกันเนอะกวางก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะ นะเอามาทำให้มันรู้สึกเหมือนแบบกระชับอะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันกระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูกันต่อนะ ว่ามีอะไรอีกบ้างนะคะ ไพ่1เหรียญค่ะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนถามว่าจะชัดเจนไหมในช่วง15วันนี้กวางบอกเลยว่ายังไม่ชัดเจนนะคะแต่ว่ามันยังมีความแบบ กระปี้กระเป๋ามากขึ้น ถ้าเกิดเขาหายไปก็มีโอกาสที่เขาจะติดต่อกลับมาพอติดต่อกลับมาแล้วมันก็จะแบบ ดูซาบซ่านขึ้นมามันจะแบบว่าจุดไฟเข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะในช่วง15วันนี้นะคะเพราะมันมีไพ่ Lover แล้วก็มีไพ่ Page of Wands นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะจะซาบซ่านอีกครั้งหนึ่งในช่วง15วันนี้นะคะดังนั้นเก็บเกี่ยวให้ได้เยอะที่สุดนะคะต่อมาค่ะไพ่ Justice ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ Magician กวางบอกเลยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์นี้เขาไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆหรอกนะ เขาไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆหรอก คือถ้าเกิดห่างกันไปหรือทะเลาะกันไปหรืออะไรเงี้ยเขาก็ จะพยายามวนเวียนกลับมานะคะ ถ้าคุณกำลังรับมืออยู่กับใครสักคนหนึ่งที่เขาอีโก้เยอะๆ เขาก็จะแบบเนียนๆ มาอาจจะมาส่องให้เห็นว่าเขามาส่องคุณให้รู้ว่าเขายังมีตัวตนอยู่ นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้แบบมีอีโก้เนี่ยนะคะ เขาก็จะเข้ามาพิชิตตัวคุณเลยแบบว่าทำให้เห็นเลยอะว่าอยากได้อยากมีคุณอยู่ในชีวิตอะ เธออย่าเพิ่งไปไหนได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ นะ มาดูกันต่อนะ มีไพ่ Queen of Swords ค่ะ เขากลัวคุณเหมือนกันนะ แล้วก็สี่ถ้วย กวางว่า Queen of Swords เนี่ยมันเป็นความคิดของเขานะคะ เขากลัวคุณว่าคุณเนี่ย ถ้าเขากลับมาแล้วทำอะไรไม่ดีอีกครั้งหนึ่ง เขาก็กลัวว่าคุณจะหยุมหัวเขานะ กลัวคุณว่าคุณจะวีน ดังนั้นเนี่ย ถ้าใครรู้สึกว่าเราจะวีนแล้ว เราต้อง calm down นะ <laughs> เราต้อง calm down นิดนึงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะแบบสั่นคลอนยุ่งเหยิงกันไปมานะคะ เพราะว่าดูจากไพ่แล้วนะ ที่กวางเห็นเนี่ย ถึงแม้คุณจะรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว แต่ว่าก็ยังคงรักเขาอยู่อะ นะ แบบถ้าเกิดเขามีเวลาเขาทำอะไรผิดมาใช่ไหม สมมุติว่าเขาทำอะไรผิดมา คุณก็ถือว่า ยังไม่อยากที่จะคุยกับเขาอะ แต่แบบขอเวลาให้ตัวเองได้แบบพักใจก่อน แล้วโอเคเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะคุยกับเขาและให้โอกาสเขาอีกรอบหนึ่ง มันจะเป็นทำนองนี้ค่ะ มันไม่ได้เหมือนกับว่า คุณอยากที่จะทิ้งเขาไปเลยอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ขนาดนั้นนะ จากไพ่ที่กวางดูมานะ นะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ 10 ดาบนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ทำไมถึงขึ้น 10 ดาบคะ ฝั่งไหนกันแน่เอ่ย <laughs> ทำไมเอ่ย อ๋อ ตัวคุณนั่นเองค่ะ ตัวคุณเนี่ยกลัวค่ะ ว่าการที่เขากลับมาครั้งนี้มันจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่า นะคะ อันนี้อาจจะต้องพิจารณานะ พิจารณาเป็นรายบุคคลไปนะคะ <laughs> ว่าเขาจะกลับมาแล้วเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าเนอะ แต่ว่ากวางคิดว่าถ้าใครที่เคยเจอในเหตุการณ์แบบนี้หลายๆรอบแล้วอ่ะ มันก็มีโอกาสใช่ไหมคะ ที่เขาจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะ เนาะ นะ ดังนั้นคุณก็อาจจะต้องพิจารณาเอาค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันคุ้มค่าต่อการไปต่อไหม นะคะ นะ คุณอ่ะเหมือนมีความเข็ดนิดนึงอ่ะ นะ เข็ดแบบว่า เขาอ่ะอาจจะแบบทำให้คุณเสียใจในการที่เป็นคนที่ชอบ คุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้นน่ะ คนเนี้ย นะถึงคุยไม่ได้คิดอะไรแต่เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคอะ มันใครก็ไม่โอเคเนาะ <laughs> ไม่มีใครโอเคหรอกนะคะหรือไม่อ่ะการเจ็บปวดของคุณนั้นหมายถึงว่า เขาอ่ะไม่ชัดเจนนะคะ ไม่จริงจังทำอะไรแบบทีเล่นทีจริงไปไปมามาทำให้คุณรู้สึกว่าไว้ใจเขาไม่ได้อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะวางขออีกหนึ่งใบนะ หนึ่งดาบนะคะหนึ่งดาบนี่อาจจะเป็นความคิดคุณค่ะว่าตัวคุณนั้นน่ะ รู้สึกว่า ไม่ไหวละ ไม่ไหวละอยากที่จะเริ่มต้นใหม่มากๆเลยนะคะนะดังนั้นก็ให้ดูให้พิจารณาที่สถานการณ์ของแต่ละคนละกันเพราะว่าแต่ละคนเจอมาไม่เหมือนกันใช่ไหมเจอมาไม่เหมือนกันหนักหนาสาหัสไม่เหมือนกันดังนั้นก็อาจจะต้องคิดค่อยๆคิดกันไปเนาะนะเพราะว่าช่วงเวลานี้ไพ่บอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยอยากอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะคะดังนั้นก็ลองดูค่ะว่าตัวเองต้องการอะไรการที่เราอยู่คนเดียวตอนเนี้ย เราโหยหาเขาไหม เรารู้สึกอยากให้เขาอยู่ใกล้ๆไหมเราคิดถึงเขาถึงแบบจะเป็นจะตายไหมลองดูนะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวแล้วเหมือนก็ชิลๆก็อยู่ได้งานก็เยอะ ก็เหนื่อยหาเงินอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะต้องแบบ ก็ดูแล้วว่าสิ่งไหนที่เราต้องการก็อาจจะเป็นตัวเราเองที่อยู่คนเดียวหรือเปล่านะคะเดี๋ยวกวางขอไพ่ข้อความนิดนึงค่ะว่ามีข้อความอะไรที่เขานะ คิดไว้ในใจเป็นข้อความในใจนะคะ ใบแรกนะคะ เขาพยายามที่จะหา หนทางที่จะเข้าหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือว่าเขาพยายามที่จะหาหนทางที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้ไปรอดและเขาก็รอดด้วย <laughs> นะคะ นะหรือมันอาจจะออกมาเป็นในที่ว่า จะหาหนทางยังไงที่จะแก้ตัวกับคุณให้ได้อะ ก็เป็นไปได้นะ ดูอีกใบหนึ่งค่ะเขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันยังไปได้อยู่เขาเชื่อนะนี่คือความเชื่อของเขาว่าเขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้ไปได้ค่ะ นะคะ นะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่า นะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าในตอนนี้เขารู้สึก สับสนเนอะสับสนว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความรักหรือว่ามันเป็นความลุ่มหลงกันแน่ นะคะ นี่คือความคิดของเขานะคะ จบแล้วนะคะสำหรับชาวธาตุลมในครึ่งเดือนหลังนะคะใครที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยอันนี้เป็นเพียงดวงโดยรวมนะคะไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะถ้าเกิดว่าอยากดูแม่นยำจริงกวางแนะนำให้ดูส่วนตัวโดยที่มีชื่อคุณและก็ชื่อเขาเป็นชื่อเล่นก็ได้ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นชื่อจริงนะคะขอเป็นชื่อเล่นนะคะ กวางก็มีทั้งแบบพิมพ์แล้วก็แบบโทรคุยเนอะถ้าเกิดโทรคุยน่าจะสะดวกกว่าน่าจะดีกว่านะคะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย